ดูดวงชาวราศีมีน ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงเศรษฐีเงินล้านจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงนางแอบดูแอบช่วยอยู่ ไม่ช้าจะมีเงินล้าน ดวงชะตาของท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ไปไหนก็จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล ที่ทำให้ท่านรู้สึกครับจะต้องรีบจัดแจง ครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จ ดวงชะตารับทรัพย์ รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถึงเวลา นะผมจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมเงินทองไหลมาได้มาประสบความสำเร็จท่านจะได้ค้นพบได้เจอ กับ partner ที่ดี ที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงิน เพราะว่านางแอบดูแอบช่วยอยู่ ท่านจะได้เข้าไปเจรจาพูดคุยกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เพื่อนในสมัยเด็กกำลังที่จะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ถึงเวลาอำนาจบารมีวาสนา ขอทำนายว่าท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเจริญเนี่ยจะต้องมีสัญญาณสัญลักษณ์ก็คือการยืนหยัด ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆครับชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับดวงบุญกุศลวาสนาถึงเวลาแล้วหรือยังที่ท่านจะได้รับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล จะได้จัดหนักจัดเต็ม นะผมเงินทองไหลมาเทมา นะผมจะทำอะไรก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนารับทรัพย์โดยโชคโอกาสทอง โอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วจะเข้ามา เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะผมข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลได้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะผมชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค นะผมเรื่องราวต่างๆที่จะทำให้ท่าน นะครับจะทำให้ท่านรู้สึกเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผม ถึงเรื่องราวแล้วจะต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้ว นะครับสิ่งที่ใช่ที่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็น ครับ อำนาจบารมีวาสนาให้สังเกต เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่จะนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่าน อันจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะผมจะรับทรัพย์โดยโชค นะผมเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ นะผมว่าท่านควรที่จะต้องทำอะไรบ้าง นะผมเมื่อถึงเวลาแล้วนะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือดาบปราประหารศัตรูหมู่มารจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จรับทรัพย์ ครับผม เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะต้องทำพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะว่าโชคชะตาของท่านไม่ธรรมดา ครับผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่เข้ามา ครับผมการริเริ่มเริ่มต้นจะเริ่มประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านต้องอยู่ให้เป็น อยู่แล้วต้องปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่เป็น นะครับผม นะครับโชคชะตาของท่านสังเกตได้ดีนะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ นะครับลงมาจากสวรรค์ จะทำให้ท่านเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น นะครับประสบความสำเร็จ นะครับเงินทองไหลมาเทมา ให้สังเกตสัญญาณสัญลักษณ์นะครับบ่งบอกถึงอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งเบื่อหน่ายนะครับซ้ำซากซ้ำรอย แต่แสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็ต้องร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดรับทรัพย์พลิกเปลี่ยนแปรผัน ครับผมเรื่องราวต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาครับผมโอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี บุญกุศลวาสนานะครับจะมีสัญญาณบอกกล่าวและโชคชะตาของท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปถึงต่างแดนต่างถิ่น และได้ปราบศัตรูหมู่มารได้มาลายหายไปสิ้น ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มแล้วครับผมอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแก้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาให้ จัดแจงทำตามแบบแผนตุลาการ กฎบ้านเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎโลกมนุษย์มีให้ท่านปรับปรุงแก้ไขทำตามกฎ นะผมแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผม เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านต้องได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้วรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา สวัสดีครับ